จิสด้าเนี่ยมีความร่วมมือกับทางยุโรปยังไงในเรื่องของการใช้ประโยชน์ จากข้อมูลทางด้านดาวเทียมนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของ สาม เอส โอ เอส ที่ที่ดูจะเป็นประเด็นในในวันนี้นะครับผม
ครับครับก็จริงๆแล้วจิสด้าเราก็ร่วมมือกับทางประเทศกลุ่มยุโรปยุโรปเนี่ยหลายประเทศนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของ อี เอส เอ นะครับ European Space Agency ซึ่งเราได้ร่วมมือกันทั้งทางการวิจัยนะเราในเรื่องการแลกเปลี่ยนข้อมูลเพื่อใช้ประโยชน์ในด้านต่างๆรวมถึงเรื่องของ เอ่อ disaster นะครับแล้วก็เรื่องของการหาโอกาสและทำเรื่อง New Space Economy ด้วยนะครับ เรื่องสำคัญเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของที่บอกเป็น safety security and sustainability นะครับเรื่องนี้คือที่ผมกล่าวในที่ประชุมเมื่อกี้นะครับว่ามันประโยชน์ทั้งเรื่องของทางกับกับมนุษย์บนพื้นโลกเองเราจะให้อยู่อย่างมีความสุขแบบ secure secure ยังไง safety ยังไงแล้วก็ให้มัน sustainability ยังไงในการใช้ข้อมูล space จากยุโรปไม่เป็นเรื่องของ ข้อมูลจากทางฝรั่งเศสนะข้อมูลจากทางอังกฤษของฝรั่งเศสแล้วก็ที่ร่วมกับทางอังกฤษแล้วก็ทาง อี ซ่า ด้วยนะครับทางเยอรมันเราก็ร่วมตรงนี้ก็มันถูก apply มาใช้ในเรื่องพวกนี้ให้เห็นได้ชัดคืออย่าง Sentinel Sentinel เนี่ยถูกนำมาใช้ในเรื่องของ disaster ในหลายๆเรื่องนะครับ นอกจากนี้แล้วเนี่ยในเรื่องของ New Space Program New Space Economy เนี่ยนะครับขณะนี้เราร่วมกับทาง อี ซ่า แล้วก็ทางประเทศกลุ่มประเทศอเมริกาด้วยในการศึกษาว่าแต่ละประเทศเนี่ย brainstorming กันนะครับว่าแต่ละประเทศเนี่ยใช้ space จะสร้าง New Space Economy ได้อย่างไรเขาเขาโปรโมทอย่างไรเขาทำอย่างไรเพื่อแลกเปลี่ยนกันเพื่อนำมาใช้ในบ้านเราด้วยครับดังนั้นเนี่ยความร่วมมือกับยุโรปนี่มันสำคัญมากผมลืมกล่าวไปว่าเรื่อง เอส โอ เอส เมื่อกี้นะครับอันหนึ่งนอกจากในบนพื้นโลกแล้วเนี่ยในระดับ outer space เนี่ยเราก็มีการต้องทำงานร่วมกันนะครับเราก็ร่วมกับเขาในเรื่องว่าในการใช้ข้อมูลในการใช้อวกาศอย่างสันติเนี่ยใช้อย่างไรนะครับเราก็มีทีมที่ดูเรื่อง space safety อยู่ของจิสด้าอยู่ก็ร่วมมือเขาอยู่ทำงานกับเขาอยู่นะครับนอกจากนี้แล้วเนี่ยเราก็ร่วมกับทางสวีเดนนะครับก็ก็เป็น เอส เอส ซี เรามีสถานีให้กับสวีเดนอยู่ที่ที่บ้านเราด้วยครับ
ขอมาใกล้ตัวบ้านเราโครงการ ที ออส สอง นะครับตอนนี้มีความคืบหน้าเป็นยังไงบ้างครับ
ครับคราวนี้ก็รออย่างเดียวครับรอวันส่ง ขึ้นสู่อวกาศนะครับคราวนี้การการสร้างดาวเทียม ที ออส สอง เสร็จทั้งสองดวงแล้วนะครับทั้งดวงที่เป็นดวงใหญ่ ที ออส สอง ที่จะเป็นโดเมนนะครับแล้วก็ซึ่งอันนี้รับสัญญาณรับ ถ่ายภาพรายละเอียดสูงประมาณห้าสิบเซน นะครับแล้วก็อีกดวงหนึ่งคือที่บอกว่าไทยร่วมสร้างเองไทยร่วมสร้างด้วยนะครับ ที ออส สอง เอ เป็นดาวเทียม small sat อันนี้ร่วมกับทางทางเซเร่ประเทศอังกฤษนะครับ ทั้งคู่สร้างเสร็จแล้วนะครับ สอง เอ กำลังอยู่ระหว่างการทดสอบที่เมืองไทย ที ออส สอง นี่มีกำหนดที่จะ launch ประมาณเดือนมีนาปลายเดือนมีนานะครับแล้วก็ ที ออส สอง เอ ขอโทษ ที ออส สอง ในปลายเดือนกุมภา ที ออส สอง เอ ประมาณปลายเดือนมีนานะก็จะ launch ที ออส สอง ที ออส สอง นี่จะจะ launch ที่ French Guiana นะครับส่วน ที ออส สอง เอ ที่จะประเทศอินเดียนะก็ ร่วมกับทางนี้ก็ร่วมกับฝรั่งเศสกับอังกฤษโดยตรงเลยเพราะฉะนั้นก็เป็นความร่วมมือหนึ่งที่เกิดได้ระหว่างไทยกับทาง ยุโรปนะครับ